เอา หวัดดีพี่น้องของผมไปวันใจวันใจตุ้มตุ๊แก่เอามาเฮ็ดหม่องลงกระทงใหม่ มันหนีน้ำ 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 มือบังบ่นี่ เอาเห็นพอดีแล้วไป โอ้ย ไม้บ่พอ ว่าซั่นอยู่เว้ย บ่คิดว่าพ่อสิเฮ็ดยิ่งใหญ่ขนาดนี้
เนี่ย เรียน
นี่สม ฮะ พ่อสิเว้าให้แล้ว
เว้าง่ายแท้เนาะ
ไปตัดบ่อขยะ เฮาขี่ไปส้นนอกเลยบัดนี้
ไอ้เด้
ห้าวซุมนี้ก็ย้ายไปออกไปพุ้นแม่นบ่บัดนี้ ห้าวซุมนั่นก็ย้ายออกไปพุ้น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วถ้าหลักมัน
หมายถึงอันหลักใหญ่บ่ครับ
ฮะ
หลักค้ำ หลักพื้น หลักเสามันนี่บ่
มีครับ ตอกตัวนี้ โอ้ ใส่งบอีกเยอะขึ้น
ได้แต่
ว่าพ่อสิเอาไปออกไปห้าวเดียว พ่อเอาออกไปสองเนาะ
เอาแบบนี้วะ หรือสิเอายับเข้า คือเก่า
เอาคือเก่าแล้วเร็ว
เอาแผ่นเดียวยังพ่อ
เอาแผ่นเดียว
เขาก็สิบ่มาจู้เดี๋ยว
เอาเข้ามาแผ่นเดียวแล้วพ่อ
เขาก็ค่อยๆมา คนทยอยมาลอย ทยอยมาลอย
เออ เอาเข้ามาแผ่นเดียวซะ
เนาะ
เออ พอได้ลอยบ่บกดอก มื้อวันที่ 15 น่ะบ่บกฮอดพุ้นดอก
ก็โยนเอาแล้ว
<laughs>
แม่ประตู
เออ คือพ่อบัดนี้คือ ผมว่าน่ะออกไปไกลโพดแล้วนะ
เรื่องนี้คือต้องครับ
เออ
เดี๋ยว
เห็นนำอยู่นี่ อันว่าหันส่งเป็นวันๆอยู่
ส้มดูด ดูดดีแท้
ๆ มันบ่ได้ย้านเด้ คัน ผบ.ทบ. ให้เงิน เฮาก็มักแต่กิจกรรมแบบนี้นะ ม่วนเด้ ซื้อเป็ดมาลาบ เบียร์มาลง บ่แล้ว ผู้เฮ็ดเฮ็ดแตก ผู้กินกินแตก บ่แล้วจัก
อัน เอาแม่ เอาแม่ มัน
เมตร 20
เมตร 22 นี่ สองสอง บ่คือกระเบื้องนี่ ลองสอง
ครับ
เฮ้ย เขาย่างหนี เขาย้าน ย่างหนีสมบัติ เขาย้าน
มาเล่นน้ำเพีย
เขาตกใจต้นเนาะ
อยู่ลงน้ำแล้วนี่
ย่างหนีเลยว่ะ
ยังไงหั่นนะ เขาเดี๋ยวไม่มีตังค์นะ แล้วผมว่าเดี๋ยวไม่มีตังค์ ต่อ เป็นเกณฑ์ไว้นะ
ตัวไปเปลี่ยนชุดอยู่ ตัวมาซอยพ่อ ตัวไปเปลี่ยนชุดอยู่
ผู้ว่าหัวหน้าสิลงนั่น
หัวหน้าเว้าไปซั่นเด้นี่
เว้าพอได้หยอก
ใส่ยามาสูบมัน ปาดโธ่ พากันสูบ ปาดโธ่ บักโม่บักแตง
กล้า
ไหนผู้สาว ไหนผู้สาวแม่
สมหัวเมือหรือว่าวิน
มันบ่น่ะ มันบ่น่ะ
เลี้ยงมาดู ตัวดู
มันมีแต่น้ำเลย
มึงดูตัวไอ้วัดดู
วัดหยัง
วัดให้มึงตัวกันละ
เอาริมเนาะ
นั่น
122
อ๋อ ลำนี่แม่
เอานี่ก็ได้ ลอกรถเนี่ย อ่ะ
แม่นบ่
เนื้อเอาก็ได้ดอก
เนื้อเอาก็ได้ดอก มันเป็นได้อยู่ แผ่นไม้อัดมันบ่ได้พ่นไปย่างสุดปานนั้นดอก
เฮ็ดไปตามยถากรรม
รู้กันตามมาห้า เดี๋ยว
กันรู้กันตามคอนเทนต์
ปีหน้าสิเฮ็ดปูนให้ละ
เดี๋ยวได้ออกไปกินข้าว
ยับถึงเอายับกลับเข้ามาเนี่ยมันเกียงขี่แห้งเนื่องขึ้น แห้งเนื่องไปทางหน้าพุ่น เออ
ไม่มันโง่เนาะ อีพ่อเอ้ย
เอ้ย บอกให้ไงโตเว้ย
แนวอื่นนะติ
เออ แนวอื่นน่ะนำคือเร็วแต่เนาะ
บ่เอิ้นได้นะ เอิ้นใส่
อันซุ่มยืนอยู่หั่นเด้อ
ในป่าใน
ค้อนเด้นี่ ค้อนเด้อ
ว่าแล้วเนาะ
คือสั่งเหรอ
ตีเข้าไป นี่เนาะ
ค้อนเด้อ ค้อน
เขาบ่แตกบึ้มมาโลดดอก เขาสิค่อยอันนั้นอยู่
เขาเจ้าสิค่อยทยอยมาลอยน่ะแหม เขาเจ้าบ่มาลอยเทื่อละหมู่บ้านดอกเว้ย
เร่งเอาโลดบ่
ลอยลงทางพุ้นละ
ยับไปอีกเนี่ย ยับไปเนี่ยมันบ่กลาง ยับไปนี่แหม เออ พี่ พี่ พี่
เหนียว ยับเข้ามา
เออ
บ่แม่นชนเด้ ริมในเด้
เออ ริมในเด้ มันสิเลยอันไม้อัด โอ้ รอเว้ย
โอ้ย แท้จริงมันลงไปยืนดีๆ เนาะ
เจ้ามันเป็นผักสั้น
อย่าเถียงกัน มันสิบ่แล้ว โอ้ มันสิได้ไปหาหมอก่อนเด้นี่
เออ
เฮ้ย ยืนเว้าบ่ลงนำหมู่
บอกว่าเอาด่างมาว่าซั่นสิพาได้ป่า
อันนี้สิได้ไปเฮียนพยาบาลหมดจุด
พยาบาลแล้วสิรับ
ใครตัว
ใจเย็น
ๆ แนวที่ปรับแล้วนั่นละ
เราอยู่แต่ใจเฮาบ่ได้ เราใจเย็นกัน
ค่อยๆ ไป ล้มแล้วมันลุกยาก คิดบัดลุกแน่ บัดลุก
เสียงเสาเลย
เนี่ยแหละมา
บ่แก่เด้
แก่บ่เอา บ่เอา เอาไม้แผ่นเดียวออกไปนี่แม่โต ออกไปกลางนี่ เฮาตัดซ่องหม่องน้องจับอยู่นี่เลย เฮาตัดออกแล้วก็พอเอาเปะไปหั่น เขาเจ้าลอยไปเลย พอทุ่มริมนั่นก็บ่ไป ริมนั่นบ่เอา
สิอีกแถวหนึ่งก็ใหม่ แถวหรือสองแถว
เอาตีนี่
แถวเดียว
ตีนี่ก่อน
เออ ตีนี่ก็บ่เห็นมีไม้ว่านี่ตีก็หลาย
ตีสวดลง แต่ว่าให้มันเป็น
อย่าตีแฮง ทะนุถนอมไว้จักหน่อย มันสิงอ
ตีมาก็ได้ว่าแต่อย่าเปิ้นมาทางพี่
เดี๋ยวลองให้บักโต้ตีมันก็บัดนี้
โอ้ย
เฮ้ย จำนิดจำนิดอยู่แล้ว
ตายอยู่หั่นเลยนะ
เอากันดีอีหลีว่าคู่นี่ ยันได้พาไปหาหมออยู่
โอ้ย ใครก็จำลูกก็จำต้นนี่แล้ว ไปทำงานไปแล้ว
บอกว่าคุณดันมาเลย
ดันไปตัว
หยิบบัดนั้นกางเกงเจ้าของใส่กันกับบัดนั้นนะ
เออ จำต้นมาหรือจำต้น ได้แล้ววะ
ว่ามันออกแล้วแม่นบักเปิ้น มันนั่นเดี๋ยววะ
มันอยู่ ซุมบ่เฮ็ดเวียกมีประโยชน์
เอามาอีกอันนึง
อีกลังนึงอ้าย อีกลังนึง ได้ล่ะ อีกลังนึง อีกลังนึง บ่ฟังกูอีกแล้ว อีกลังนึง
ก็ไปทางวัดนี่บ่ได้ไปกวดงานเนี่ย
โอ้ย ท่อหลุด บัว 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 เอาเป่าไปหยังถนน มันไปถนนอีก <laughs> มันไปถนนอีก